สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กระติกรับสารภาพแล้วให้การเท็จคดีแตงโมตำรวจเตรียมนำตัวส่งฟ้องศาลเมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 4 เมษายน 65 นายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบหนึ่งใน 5 คนบนเรือเหตุการณ์แตงโมพลัดตกเรือเสียชีวิตเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีพร้อมทนายความส่วนตัวเพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหามาตรา 184 ทำลายพยานหลักฐานและข้อหาพรบเดินเรือมาตรา 119 ทั้งนี้เมื่อมาถึงนายนิทัศน์รีบเดินเข้าห้องพนักงานสอบสวนทันทีต่อมาเวลา 15:30 น.วันเดียวกันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาให้การเท็จในคดีแตงโมนิดาโดยมีนายศิระเจนจาคะอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐเดินทางมาด้วยเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมคุณศิระถึงพากระติกมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนายศิระตอบเพียงสั้นๆว่าเดี๋ยวผมพากระติกไปพบพนักงานสอบสวนก่อนและเดี๋ยวผมลงมาให้สัมภาษณ์ส่วนกระติกไม่ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนและรีบเดินขึ้นไปพบตำรวจอันพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเปิดเผยว่าหลังจากนายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบและนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีตามหมายเรียกในวันนี้แล้วนั้นเบื้องต้นกระติกให้การยอมรับสารภาพว่าได้ให้การอันเป็นเท็จกับตำรวจจริงแต่ไม่ขอบอกรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องในสำนวนทำให้หลังเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเจ้าหน้าที่เตรียมนำตัวส่งฟ้องยังศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีต่อไปส่วนจ๊อบเป็นการเดินทางมารายงานตัวตามหมายเรียกซึ่งเป็นข้อหาไม่ร้ายแรงจึงไม่ต้องยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวในวันนี้เพียงแต่รับทราบข้อกล่าวหาและต้องเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามเวลาที่นัดหมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ